ครับ
อ่าฮะ
อ่า
ครับ <laughs> เอาไปฟังมุมของคุณสุปันหน่อยครับเป็นยังไงฮะคุณสุปันคิดว่ากลไกการตรวจสอบที่มันยังไง
คือเดี๋ยวผมประเด็นนี้ผมชวนคิดช้าๆนะ
อ่าฮะ
ชวนคิดช้าๆเอาเป็นเบื้องต้นก่อน เบื้องต้นเนี่ยเรื่องของ สิ่งที่คุณสิระต้องรับผิดชอบเลย คือค่าใช้จ่ายทั้งหมด
อืม ครับ
ที่เกิดขึ้นต่างกรรมต่างวาระ
อืม
ตั้งแต่คุณสิระ ดำเนินการตำแหน่งสส
อืม
นะครับ ที่มีใบเสร็จมาเบิกค่าใช้จ่ายจากสภาเนี่ยต้องคืนหมด
อืม
ทั้งคณะทำงานค่าใช้จ่ายการเดินทางอะไรที่มาเบิกงบประมาณแผ่นดินจาก สภาไปเนี่ยต้องคืนหมด
ครับ
นี่ชัดเจนต้องคืนหมด
อืม
แล้วผมไปดูแล้ว เรื่องของบัญชีทรัพย์สินที่คุณสิระสิระแสดงไว้เนี่ย
ห้าร้อยกว่าล้านเนาะ
อย่าบอกว่าไม่มีเงินนะ
ครับ
เพราะเมียมีเงินส่วนฝ่ายกูต้องสี่สิบกว่าล้าน
อืม อ่าฮะ
ใช่ไหมฮะ
ครับ
จะบอกให้คนละคนไม่ได้คุณยังอยู่บ้านเดียวกันไม่งั้นคุณก็ต้องไปขายทรัพย์สินคุณมา
เออ ครับ
เพราะตอนคุณเบิกสภาก็ไม่ได้บอกอีกอีกปีมาได้ไหม
อืม
สภาไม่ได้พูดอย่างนั้นเลยเพราะฉะนั้น
<chuckles> ครับ
คุณทรัพย์สินคุณมีนี่คุณต้องเอามาจ่ายก่อนอันนี้ประเด็นที่หนึ่ง
อืม อืม
ประเด็นที่สองนะครับ ประเด็นที่สอง
อืม
พรรคพลังประชารัฐ และ ผู้พรรคพลังประชารัฐนะครับแล้วก็หัวหน้าพรรคพลังประชารัฐ ต้องรับผิดชอบ
อืม
ในเรื่องนี้ และไม่ใช่รับผิดชอบแบบผมกล่าวหาลอยๆนะ
อืม
เพราะ
อืม
มันมีกฎหมายกำหนดไว้ พระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยพรรคการเมืองปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบประกอบรัฐธรรมนูญฉบับนี้
อืม ครับ
มาตราที่สี่สิบเก้าวรรคสองชี้ไว้ชัดเลยคุณศักดิ์ชัยพี่วิท่านผู้ชม
อืม
การส่งผู้สมัครรับเลือกตั้ง ให้พรรคการเมืองมีหน้าที่ในการตรวจสอบคุณสมบัติและลักษณะต้องห้ามของผู้สมัครสส
อืม
ทั้งแบบเขตและ
ครับ
ทั้งแบบเขตและผู้สมัครบัญชีรายชื่อ
แบบบัญชีรายชื่อ อืม
ดังนั้นหัวหน้าพรรคและกรรมการบริหารพรรคจะต้องรับผิดชอบในการส่งผู้สมัคร ที่คุณสมบัติไม่ครบ
อืมอืม อืม
ฐานเป็นผู้ให้การสนับสนุนตามประมวลตามประมวลกฎหมายยามาตราแปดสิบสี่และมาตราแปดสิบหก
อืม
ชัด
ครับ อืม
นะครับส่วนเป็นภาระหน้าที่ใครจะต้องดำเนินการเดี๋ยวใจเย็น
อืม
นะครับ แล้วนอกจากนั้นเนี่ยนะฮะ จะต้องคุณสิระจะต้องถูกดำเนินคดีตามมาตราหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดของพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการเลือกตั้งสส
อืม
พศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด
ครับ
ซึ่งเป็น กฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญฉบับนี้
ครับ
ที่บอกว่าผู้สมัครใดรู้อยู่แล้วว่าตัวเองไม่มีคุณสมบัติมีสิทธิ์รับเลือกตั้งเนื่องจากคุณสมบัติ ต้องระวังโทษจำคุกสูงสุดสิบปีปรับสูงสุด สองแสน บาทและเพิกถอนสิทธิ์เลือกตั้งยี่สิบปี
อืม อืม
คุณสิระจะบอกว่าคุณสิระไม่รู้ไม่ได้
ครับ
ทำไมผมถึงบอกว่าคุณสิระบอกว่าคุณสิระไม่รู้ไม่ได้
อืม
ไปดูคดีที่ถูกคุยมายี่สิบกว่าคดีอ่ะ
อะฮะ ใช่ ใช่
เฮ้ยคุณบอกคุณไม่รู้เลยเหรอ
เออ <chuckles> ผมไม่รู้ <chuckles> ผมไม่รู้
นั่นคือประเด็นนั่นคือประเด็นที่ผมขีดเส้นใต้ไว้
อะฮะ
ถ้าคุณสิระคุณบอกคุณสิระคุณบอกไม่รู้
อืม
คุณยื่นไปโดยบริสุทธิ์ใจ
อือฮึ
มาคำถามที่พี่ทวีถาม
อืม
ว่าพรรค ชาติพรรคพลังประชารัฐจะทำยังไงที่ใช้ตัวเองพ้นผิด
ครับ เออ
พรรคพลังประชารัฐโดยฝ่ายกฎหมายของพรรคต้องไปแจ้งความจับคุณสิระ
ครับ อ๋อ ครับ
ว่ายื่นเอกสารเท็จ
อืม
ในการสมัคร
อืม
ในการเสนอต่อพรรคให้คัดเลือกเป็นผู้สมัคร นี่คือเกราะกำบังทางกฎหมายที่จะ
ครับ คุ้มครองพรรคไว้
เบี่ยงหลบ
เออ เออ ๆ
อ่า
ครับ เออ
นี่คือในทางกฎหมายนะแต่ถามว่า
ครับ
ใครจะเป็นคนดำเนินการทั้งหมดนี้
อืม อืม
กกต.ครับ
ครับ อืม
เพราะเป็นผู้เสียหายโดยตรง
อืม
เสียหายโดยตรงก็คือหนึ่ง เสียงบประมาณในการจัดการเลือกตั้ง
อืม
ครั้งที่แล้ว
ครับ
ซึ่งแม้ คุณสิระจะต้องชดใช้และจะต้องจ่ายคุณสิระจะต้องจ่าย การเลือกตั้งครั้งใหม่นี้กกต.ต้องเก็บกับคุณสิระนะ
ค่าจัดการเลือกตั้งด้วย อะฮะ เออ ครับ
หน้าที่ของกกต.
อืม
ถ้ากกต.ต้องการล้างบาปของตัวเองที่ว่าทำไมตรวจไม่เจอ
อืม
ว่าคุณสิระเนี่ย ขาดคุณสมบัติตั้งแต่ต้น
อืม
เอาละบอกว่ามันฉุกละหุกเหลือเกินสุปันเนี่ย
อืม
ใช่ไหม คุณศักดิ์ชัยเอ้ย คุณพี่ทวีครับพี่น้องประชาชนเอ้ย
อืม
มันฉุกละหกเหลือเกินแล้วมันสมัครกันต้องไม่รู้กี่หมื่นคนตรวจกกต.ตรวจไม่ทันหรอก
อืม
แต่
อ้าว ก็เวลาได้รับเลือกตั้งแล้วแค่นั้นเองนี่ ห้าร้อยคนเองนี่
นี่ไง
เออ
ห้าร้อยคนคุณยังรับรองอีก
ใช
มัน double ผิดอ่ะ
่ เออ
ใช่ไหมฮะ
อือฮึ
คราวนี้มาถึงคิวนักร้องทั้งหลาย
ครับ อืม
อ่านะคิวนักร้องทั้งหลายนะ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของศรีสุวรรณ นะครับ เรืองไกร
ครับ
หรือแม้แต่พี่วีระ ของผมเนี่ย
อือฮึ ครับ
อย่าบอกว่าตัวเองไม่ใช่ผู้เสียหายโดยตรง
เออ
ไม่ใช่เป็นนักกฎหมายตีความกันหน่อย
ครับ อืม
งบประมาณในการในการจัดการเลือกตั้งเป็นเงิน เอามาจากไหน
อา ภาษีเงินได้ของประชาชน งบประมาณแผ่นดิน
เอาใบเสียภาษีหลักฐานเสียภาษีไปยื่นดำเนินการ
อืม
เพราะคุณคือผู้เสียภาษีโดยตรงแล้วตอนนี้
ครับ
เอาหลักฐานการเสียภาษีไปเลยบอกเนี่ยผมเสียภาษี
อืม
เพราะฉะนั้นผมเป็นผู้เสียหาย
ครับ เออ
ภาษีของของผมเนี่ยแทนที่จะนำไปใช้อะไรก็แล้วแต่
อืม
ให้มันเกิดประโยชน์ แต่กลับกลายว่าไอ้สองปี
อือฮึ อืม
ไอ้สองปีที่ผ่านมาเนี่ยเป็นเป็นเงินสิบกว่าล้านใช่ไหมสิบ
ครับ สิบ กว่าล้าน
มัน
รวม แต่รวม ๆ แล้วบรรดาผู้ช่งผู้ช่วยทีมงาน มีคนประเมินว่าน่าจะอยู่ที่
อ่า
สามสิบ
ไอ้สามสิบกว่าล้านนี่ถ้าไม่ไปจ่ายพวกคุณเนี่ยผมจะไปทำอื่นได้เยอะ
เออ อะฮะ
เพราะนั้นเนี่ยนักร้องก็สามารถดำเนินการได้
ครับ
แต่ณวันนี้เนี่ยถามว่าพลังประชารัฐจะเอายังไงถ้าคุณไม่ไปแจ้งความจับ
อืม
สิระว่าใช้เอกสารเท็จ
อือฮึ
เอาคุณคุณโดนนะ
อืม
รัฐธรรมนูญกำหนดไว้เลยนะว่าคุณมีหน้าที่ในการตรวจสอบคุณสมบัติของผู้สมัคร
อืม อืม
กกต double check ผิดแรกอยู่ที่คุณเพราะคุณส่งผู้สมัครไม่มี
อืม อืมโดยขาดคุณสมบัติ
คุณสมบัติ
มีคุณสมบัติต้องห้าม อะฮะ
อ่า
ครับ
ถ้าว่าคุณบกพร่องคุณจะบอกคุณบกพร่องโดยสุจริตก็ไม่ได้
อืม
เพราะคุณมีหน้าที่ตรวจสอบในเบื้องต้น
อือฮึ ครับ
ผมก็อยากจะเห็นว่าฝ่ายกฎหมายของพรรคพลังประชารัฐเนี่ย ถ้าคุณจะรักษาพรรคไว้
อือฮึ อืม
นะครับหรือไม่งั้นก็เห็นแย่งกันนักใหญ่กันนักก็ปล่อยมันแตกไปนี่เรื่องของคุณสั่งยกไปก็เรื่องคุณไม่ใช่เรื่องของผมเนี่ยเพราะผมไม่เคยบริจาคเงินให้กับพรรคการเมืองอยู่แล้ว
<chuckles> อะฮะ อะฮะ อืม
คุณก็ไม่ต้องไปทำอะไร
อืม
เดี๋ยวถ้ากกตไม่ร้องเดี๋ยวจะมีนักร้องไปร้องล่อกกตอีกทีนึง
อือฮึ ครับ อืม อืม
เพราะคุณไม่ปฏิบัติหน้าที่
ครับ
อันนี้ความผิดมันสำเร็จแล้วนะศาลรัฐธรรมนูญชี้ขาดมาแล้วนะ
เออ ครับ
กกตไม่ทำงานกกตโดนอีก
ใช่ เออ
เนี่ยแล้วผมคิดว่าตอนนี้เพื่อนร่วมวิชาชีพของสื่อเนี่ยของพวกเราเนี่ยก็ต้องทำหน้าที่
อืม
เกาะติดเฮ้ยเอาไงเอาไง
อืม ครับ อืม
กกตเอาไง
อืม
ใช่ไหมฮะเพราะคุณ ไปนั่นนี่ไม่งั้นคุณโดนด้วยนะ เห็นไหมฮะที่ผมพาคิดช้าๆแบบ
ใช่
ดังๆเนี่ย
เออ
พรรคพลังประชารัฐไม่ไปแจ้งจับว่าใช้เอกสารเท็จพรรคพลังประชารัฐโดนด้วยนะ
อืม
กรรมบริหารพรรคเนี่ยแต่ผมยังไม่ได้ไปเปิดดูว่าในส่วนของคนที่เซ็นเนี่ยตอนนี้ไม่ได้เป็นหัวหน้าพรรคแล้วต้องรับผิดชอบอยู่หรือเปล่า อาจจะไม่ต้องมั้ง
เออ
เพราะกรรมการก่อนที่กรรมการบริหารพรรคเวลาออกแล้วก็ไม่ไม่ไม่ต้องรับผิดชอบไง
ครับ อืม
โดยตัวบุคคลนะ
เออตรงเนี้ย
แต่โดยองค์กรต้องคุณต้องรับผิดชอบอยู่ไงเพราะในนาม
ครับ เออ ครับทำในสถานะเป็นหัวหน้าพรรค เป็นกรรมการบริหารพรรคแล้วมันจะสุ่มเสี่ยงไปถึงขั้นที่จะละลายพรรคนี้ไปด้วยไหมคุณสุพันธ์
อ่า อ่า ก็ ก็อยู่ที่ว่าเนี่ยกกกต
<chuckles>
กกตก็โดน
เออ
ผมคิดว่าตอนนี้นิติกร หรือว่าฝ่ายกฎหมายของพรรคฝ่ายค้านเขาเตรียมแล้ว
เออ
กลุ่มพลังประชาชนเขาเตรียมแล้วเดี๋ยวผมเชื่อเขาเตรียมล่อไปลูกระนาดเลยกกตไม่ทำหรอกคุณละเว้นการปฏิบัติหน้าที่นะ
อืม อืมอืม
เพราะคุณเป็นผู้เสียหายโดยตรงนะ
ครับ อืมอืม
อ่า
อืม
ถ้าพลังประชารัฐไม่ไปแจ้งจับพลังประชารัฐรับผิดชอบนะ
ครับอืม
เพราะกฎหมายระบุไว้ชัดเจน
อ๋อไม่ต้องตีความ
ไม่ต้องตีความ
ไม่ต้องไปตีความเออฮะเออ
นะ ผม แอบไป สะกิดสีข้าง
ครับ
นะครับผู้หลักผู้ใหญ่ในตุลาการศาลรัฐธรรมนูญบางท่านบอกโอ้สุปานเอ้ยศาลรัฐธรรมนูญเหนื่อยอีกแล้วไอ้เหนื่อยนะวินิจฉัยเนี่ยมันไม่ได้เหนื่อยอะไรเท่าไหร่หรอกเพราะมีตัวบทอยู่แล้วแต่เหนื่อย
อืม อ่าฮะ <laughs> เออฮะ
ไอ้เขาเรียกว่าแรงเสียดทานทางความรู้สึกโอ้ท่านใช้คำตรงมากนะแล้วคมนะ
ครับ อืมอืม
แรงเสียดทานทางความรู้สึก ของประชาชนในแต่ละฝั่งแต่ละฝ่ายนี่คือสิ่งที่ศาลรัฐธรรมนูญเหนื่อย
ครับ อืมอืม ครับ
เห็นเห็นภาพไหมแม่
อืม อืม
อาญาก็โดน
ใช่เออฮะ
ติดคุก
แห้งเออครับ
แพ้ โดน
ครับ
นะแล้วโดนโดยทั่วหน้า
อืม ครับ
ถ้าพลังประชารัฐไม่แจ้งจับเอกสารเท็จ
เออ
ประชารัฐพลังประชารัฐอาจโดนยุบ
ครับ
ที่ผมบอกว่าอาจโดนยุบเนี่ยตามกฎหมายคือมันมีสิทธิยุบแต่อยู่ในคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญผมไม่ไม่ก้าวล่วงอำนาจศาล
อืม ใช่ ใช่
แล้วท่านตัดสินยังไงมาว่ากันอีกทีหนึ่งเพราะศาลรัฐธรรมนูญวิจารณ์ได้
เออ อ่าฮะ
แต่วิจารณ์ด้วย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 เหตุด้วยผลนะด้วยด้วยสุภาพนะ
ครับ ครับ อืม
ถ้าไปด่าถ้าไปด่าด่าพ่อด่าแม่ด่าเขาเสียหายอันนั้นเขาจับคุณในฐานะของหมิ่นประมาทไม่ได้จับในการที่ว่าห้ามวิจารณ์
ใช่ ใช่ อ่าฮะ
อันนี้คนที่จะไปวิจารณ์ศาลรัฐธรรมนูญก็ก็ต้องชัดเจนด้วยนะ
อืม
ถ้าคุณจะไปแบบ
ครับ
ไปไอ้นู่นเขาไอ้นี่เขาแบบด่าเขาเสียหายหรือไปบุกรุกสถานที่เขาจับคุณก็หาบุกรุก
อ่า
หรือว่าหมิ่นประมาท
ครับ
แต่วิจารณ์ได้ศาลวิจารณ์ได้ด้วยเหตุด้วยผลด้วยการกฎหมาย
อืม ครับ อืม
อ้าวพลังประชา
ฮะ
กกตไม่ร้องอีกเหมือนพี่ทวีบอกกกต
เออ
กฎหมายก็ระบุนะกกตผู้เสียหายโดยตรงถ้า
อืม อืม
ถ้ากกตไม่ทำนะ
ครับ
เจอประชาชนร้องอีก
ละเว้นเออ
ละเว้นการปฏิบัติหน้าที่
ครับเออ
อ่าผมก็ชี้ช่องให้หมดแล้ว
โอ้เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ก็ต้องติดตามดูกันต่อไปนะผมว่ามันเป็นอะไรที่ที่สะท้อนให้เห็นถึงเอ่อสิ่งที่มีการรณรงค์กันมาก่อนหน้านี้อะว่าโอ้โหมัน
ผมเสนอแบบนี้นะคุณศักดิ์ชัยพิทวีและท่านผู้ชมนะ
เออครับ
ผมคิดว่า แต่วันนี้เสนออะไรแปลกๆอะรับฟังแล้วสุปัง ผิดหูมากวันนี้
อะฮะ
บอยปอด
<laughs>
ไม่ให้ไปเข้าดาวนี้ เป็นแนะมุกให้อีก ผมเสนอนะกลุ่มที่ต้องการล้มรัฐบาลนะ
อะฮะ ครับ
นี่ชวนหาเรื่องแบบ ก่อการดีนะ
<chuckles> ครับ
นะ คุณไม่ต้องไปประท้วง
อะฮะ
คุณไม่ต้องไปทำอะไรที่รู้สึกว่ามันซุ่มเสี่ยงต่อการกระทำผิดทางกฎหมายแล้วคุณถูกเกลียดชังสังคม
ครับ อืม
คุณตั้งทีมกฎหมายและคุณตั้งทีมสืบค้นหาข้อมูลแบบ
อืม อืม
บริษัทนักสืบเอกชนนะ
ครับ
ตรวจสอบทั้งสภาเลย
อืม อืม อะฮะ
ตรวจสอบทั้งสภาเลยแล้วผมเชื่อว่า มันไม่ใช่แค่คุณไพบูลย์หรอก
อืม อืมไม่ใช่แค่คุณสิระ <laughs> ครับ
มันยัง เออไม่ใช่คุณสิระและคุณไพบูลย์ที่ที่นั่นหรอกเพราะว่าถ้าสองรายชื่อเนี่ยถ้ามองแบบคอการเมืองนะ
ครับ
ยังไม่มองข้อเท็จจริงนะโอ้ยเสรีก็เอาแต่คนที่แค้น
เออ <laughs>
แต่ถ้ามองลึกลงไปแค้นแล้วมันใช่ไหมอ่ะ
อือฮึเออ
ใช่ไหมอย่างคุณสิระนี่ใช่แล้ว ยี่สิบกว่าปีอ่ะใช่ไหม
ครับ เออเออ
โอ้โห
ใช่
ค้นมา ใช่ไหมเอาคุณไพบูลย์เราไม่รู้ว่าเรื่องอะไรบ้าง
อะฮะ
แต่
ครับ
ผมเชื่อว่ายังมีอีกหลายคนและอยู่ทั้งฝักฝ่าย
อืม
อยู่ในส่วนของฝ่ายค้านและฝ่ายรัฐบาล
ครับ
ถ้ากลุ่มที่เห็นต่างรัฐบาลประยุทธ์ต้องการลงมาทำแบบนี้เถอะเดี๋ยวสส
เออ เออ
ผมว่า
อือฮึ
องค์ประชุมไม่ครบนะ
ครับนี่แหละก็คือเป็นการตรวจสอบเอ่อโดยภาคประชาชน
จะได้มีการยุบสภาโดยปริยายเหมือนกัน
อือฮะใช่ใช่ แล้วทำให้การเมืองไทยเนี่ยมันมันค่อยๆสะอาดขึ้นถ้าช่วยกันทำแบบนี้นะฮะ
ผมขอต่ออีกนิดเดียวคุณศักดิ์ชัยพี่ทุยและท่านผู้ชมที่ทำไมที่ผมเสนอทางเลือกแบบนี้
ครับ อืม
เพราะที่ผ่านมาเนี่ยนักการเมืองเนี่ย
อืม อืมอืม
ไม่ว่าพรรคฝ่ายค้านแล้ว พรรคฝ่าย รัฐบาลเนี่ย
อืม
ดูแคลนดูหมิ่นประชาชนมาก
อืม
ถ้าประชาชนนะ
อืม
เกาะติดและติดตามเรื่องนี้นะ
อืม
ผมคิดว่านักการเมืองจะระมัดระวังพรรคการเมืองจะระมัดระวังในการที่จะดำเนินงานทางการเมืองมากกว่านี้ที่ผ่านมาเขาดูหมิ่นดูแคลนพวกเราเรื่องอะไรไหมคุณศักดิ์ชัยหนึ่ง
อืม ครับ อืม ฮะ
เราไม่รู้กฎหมายจริง
อ่า
ทำไมผมกล้าพูดแบบนี้เพราะว่าผมเคยนั่งคุยกับฝ่ายกฎหมายของพรรคการเมืองคุยกับคนระดับเลขาพรรคการเมืองหลายพรรคเนี่ย
อืม อืม
ยังงงกับรัฐธรรมนูญฉบับใหม่อยู่เลย ว่าอะไรทำได้ไม่ได้เพราะใช้ตรรกะ
อืม
ความความรู้สึกส่วนตัวเองมากำหนดมันก็คงเหมือนรัฐธรรมนูญฉบับที่ผ่านมานี่แหละ
อ่า อ่าครับ
เขาก็มองว่าไอ้เราไม่รู้เรื่องหรอกสอง
อืม
หนึ่งสองเขารู้สึกว่าเขามองว่าพวกเราอ่ะ
อืม
ผมนี่พูดด้วยความเคารพพี่น้องประชาชนนะใครจะบอกผมดูถูกประชาชนเนี่ยอันนี้ถ้าเข้าใจแบบนั้นผมก็ต้องขอโทษ
อืม อืม
เขาพูดเลย มึงมีเงินเท่าไหร่มึงจะไปเลือกตั้ง
อือฮึ ๆ
แล้วทุกสนามแบบนี้ทั้งนั้นหมดทั้งสนามระดับตำบลระดับหมู่บ้านอบตสจก็ถามมึงมีเงินเท่าไหร่เคยลงเลือกตั้งมึงไม่พอ
อืม อะฮะ เออ
บางคนนี่นะคิดหลักการเนี่ยนะแบบนโยบายเนี่ยทั้งนโยบายส่วนรวมนโยบายส่วนตัวเลยนะในการที่จะไปหาเสียงพอไปกลางในกลุ่มของเขาเรียกอะไรอ่ะไอ้คนที่จะดำเนินการในการหาเขาเรียกว่าตัวแทนพรรคในการหาผู้สมัครเขาบอกพี่ไอ้เนี่ยไม่พูดทีหลังพี่มีทุน
อืม อืม อาครับ อืม ๆ
พี่มีงบอยู่เท่าไหร่
อืม อืม
นั่นเขาเชื่อว่าเงินซื้อพวกเราได้
อา ครับ อือฮึ
ผมถามว่าผู้ใหญ่บ้านกำนันเนี่ยเงินเดือนเท่าไหร่หกสิบปีเกษียณด้วยราชการ
อืม อือฮึ อืม
เนี่ยล่าสุดผมผมได้รับแจ้งมาว่ามีผู้ใหญ่บ้านคนหนึ่งเนี่ยซึ่งผมได้รับเลือกตั้งไป
อืม
สองล้านเนี่ย
ครับ ว้าว เออ
เขาบอกนี่ถือว่าน้อยสุดแล้วนะ
<chuckles> เออ
หนึ่งเป็นผู้หญิง
อะฮะ
ได้รับการนับหน้าถือตาช่วยเหลือสังคมมาตลอด
ครับ
ผมบอกว่าเอาแล้วสองล้านจ่ายอะไรเขาบอกต้องจ่ายถ้าไม่จ่ายไม่มีใครเลือกรักนะ
อะฮะ เออ
รักนะแต่ก็เกรงใจทางนู้นเขา
อืม อืม
เนี่ยผมได้ถามว่าแบบเนี้ยประชาชนต้องให้บทเรียนกับนักการเมืองเพราะทุกวันเนี้ยเขาดูหมิ่นดูแคลนพวกเราหนึ่ง
อืม ครับ อืม
เลือกตั้งมีตังค์อ่ะเอาไง
อืม ครับ ใช่
ไอ้สิ่งที่คิดไปนโยบายสวยหรูอะไรเนี่ยเขาบอกเดี๋ยวที่พูดอันนั้นพูดทีหลังพี่
อา ๆ ๆ
อันนั้นพูดทีหลังตอนนี้พี่มีอยู่เท่าไหร่
เงินมาก่อน เงินมาก่อน เออ
เออพี่มีอยู่เท่าไหร่
อะฮะ
เขาพูดกันแบบนี้จริงๆ
เออ ครับ อืม
คนที่ทำงานการเมืองคนที่ใกล้ชิดญาติที่เป็นหัวคะแนนการเมืองท้องถิ่นหรือเป็นการเมืองสสเนี่ยจะเข้าใจแบบที่ผมพูดเลย
อือฮึ อืม <chuckles> ใช่
จะมีจะมีพวกดัดจริตบางคนเท่านั้นแหละที่พยายามจะไม่เข้าใจ
อะฮะ
แล้วจะมาจีบปากจีบคอบอกว่าสุปันดูถูกประชาชน
อืม อะฮะ
ผมก็จีบปากจีบคอสวนเหมือนกันว่าก็พูดกันแบบนี้นี่จ๊ะ